ใช่ครับเปิดมานะครับฮีโร่ที่เรียกว่าเกือบจะใหม่แต่ดึง TK9 มาแบบนี้โดนหนักๆเลยครับและดูตัวเองใกล้จะตายครับและยังไม่3 นาทีครับไม่มีพลังแฝงไว้ช่วย first blood ตกเป็นของทีมทารอนอีสปอร์ตใช่ครับเอาตัว skill คุม red buff ไว้ครับและเจจ้าครับดึง red buff ออกมาครับไปที่ด้านนอกครับและเจก็อตเป็นคนที่เป็นเหยื่อครับเหมือนจะโดนหลอกล่อเข้าไปแต่ว่าใช้ครับเป็นเดอร์ได้สวยงามมากฮะ save เจก็อตไม่ได้ก็จริงครับแต่ว่าทำให้เพื่อนร่วมทีมตั้งหลักได้ครับแต่ว่าด้านหลังครับโอดเก็บหมูหวานไม่ได้ครับ
โอ้แล้วหมูหวาน
KOG ครับและตัว TK9 โดนดึงจากเจจ้าอีกครั้งถอยกลับมาด้วย ultimate ฮะ
เอา ดูแฟดครับ
โอ้และมิสเตอร์ซันครับกลายเป็นคนที่โดนอยู่กลางวงและใช้สปินเดอร์พยายามจะ save ใส่มิสเตอร์ซันครับมิสเตอร์ซันไม่รอดเจอฮักตามเก็บเข้าไปครับและเสียไปถึง2ตัวด้วยกันครับ KOG UC เข้าไปกลางวงครับแต่แฮปปี้ครับมองเห็นครับและฮักโดนเจก็อตเก็บไปฮะตอนนี้มิสเตอร์ซันครับเจอล้อมไปแต่ว่ามีใช้
เห็นครับ
ulti จาก UC และใช้ ultimate ก่อนตายสำหรับมิสเตอร์ซันครับแต่ตัวดักสเลเยอร์ใกล้จะตายครับและเป็นคนที่เก็บได้นั่นคือ
ดักสเลเยอร์
King of Gamer Club ครับบิลีฟยิงเก็บไปครับก่อนที่เพื่อนร่วมทีมครับจะยอมสังเวยครับเสีย4ครับเพื่อดักสเลเยอร์ตัวนี้เสีย5แล้ว
เอาแล้วจะปล่อยหรือเปล่าแค่นั้นเอง
เห็นไหมฮักเห็นครับและกระโดดไปเจอใบครับและ skill ของเพนแรงมากและเขาไม่ได้มาคนเดียวครับสำหรับเพนแต่เจอเจคอสสวนกลับมาครับและดูเจคอสเกือบ
เอ้า แล้วมาครับตรงนี้ ผู้อันตรายเจจักรู้แล้วเกี่ยวก่อนครับ
กระโดดเข้าไปใส่ก่อนทันทีครับ King of Gamer Club ครับพยายามจะเปิดเกมครับแต่ว่าตัวของทีมทารอนเอ้าแล้วดูครับ
เอาหมูหวาน เทวนัส
เหมือนจะโดนเก็บไป2ครับทารอนอีสปอร์ตครับ King of Gamer Club มีความหวังเกิดขึ้นทันทีครับตอนนี้ด้านล่างครับไล่กันอุตลุดครับและตัวของโอเวอร์ไฟครับพยายามจะเก็บบิลีฟให้ได้ครับจากการฟันแต่ว่าบิลีฟพยายามเทครับรวมถึง TK9 ด้วย
จะเกี่ยวครับตอนนี้แล้วถึงมิสเตอร์ซัน
และมิสเตอร์ซันครับที่เสีย ulti ไปแล้วครับและรวมไปถึงเลือดอันน้อยนิดและเจอฮักเข้ามาล้วงแบบนี้โดนเก็บไปบิลีฟอยู่ในตำแหน่งที่ไม่ดีครับและโดนตามเก็บไปอีกหนึ่งมีกรอบเกิดเข้ามาอยู่กลางวงและเขากำลังปั่นอยู่ตรงนั้นและเสียไป3ครับ King of Gamer Club และเจก็อตโดน สำหรับผู้ที่เต้นนะฮะเป็นเรียกว่า
ครับผม ครับตัวของฮาร์คไปตัดคิวเล็กตรงนั้นมาได้ด้วยครับ
โอ้ยแต่ฮักครับรอบนี้ดูเหมือนว่าจะต้องหนีครับด้วยตัวกำลังของตัวเองนะครับตัวเองมี flicker นะครับแต่ยังไม่ใช้นะแต่ว่าเก็บ
จะตายฮะมิสเตอร์ซัน ตอนนี้รับหน้าที่ในการ split push ในเลนต่างๆกำลังจะโดนจับครับบิลิฟ
โอ้และออกของครับกัน damage ซะส่วนใหญ่ด้วยครับสำหรับบิลีฟก็เลยยืนได้นานขนาดนั้นนะและเจแจ็คครับอยู่กลางวงครับแล้ววาง skill ไปช็อคสวยงามครับบิลีฟเก็บเจแจ็คไม่ได้แต่โอไฟครับเข้าไปกลางวงครับเก็บมาได้หนึ่งครับบิลีฟหล่นลงไปครับหมูหวานกระโดดเข้าไปนะครับใส่ทีแคนายแต่ว่าไม่สามารถจะฆ่าได้สำเร็จแต่ด้านหลังครับตัวแฮปปี้ครับยังยิงอยู่เจแจ็คครับโดนเรียกว่าวาง
ช็อกครับ เอ้า
stun ครับกับฮักได้สวยครับแล้ววาง Ghost Ship สวยงามมากครับทางฝั่งโอไฟโอ้และแยกเป็น2ไฟแบบนี้เก็บทีเคนายได้ก่อนครับและถมต่อทันทีครับอารอนอีสปอร์ตบิลีฟพยายามจะปาดครับเก็บคืนหมูหวานได้หนึ่งตัวก็จริงครับแต่ว่าโอไฟยืนอยู่นานสมอโหดเสมอนะแต่ถ้าเกิดว่าไม่ได้สัมผัสเธอครับความโหดก็จะหายไป
ด้านหลังครับ เอ้า เลย แฮปปี้ด้านหลัง
และดูครับเข้าไปนัวขนาดนี้ครับโอ้ฝ่ายเลือดขึ้นเลือดลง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 ครับแล้วแฮปปี้เข้าไปด้านหลังครับกระโดดใส่
โอ้โห
TK9 เลยครับหนึ่งทีชุดเดียวหายครับยูซีครับกระโดด double kill ไปและโอ้ฝ่ายยังคงยืนอยู่ตรงนั้นครับแทงทั้งวันครับบอกเลยว่าอยู่กับพี่ได้ทั้งวัน
ไปรอบาฟอยู่แต่มีการคอนเทนต์ครับตรงนี้
ปึ๊บ เดินเข้ามาโอ้โหแล้วดู TK9 ครับ2ชีวิตผมว่าไม่น่าพอและเป็นไปตามนั้นโอ้โหแล้วดูครับ3ชีวิตเลยนะน่ะนี่ฮะ3ชีวิตนะครับ TK9 ยังโดน พักเลยนะฮะ
หุบก่อน
บุกมาได้2แต่มี skill ในการเปิดเพียงพอหรือเปล่ากด Ghost Walk มาด้านหลังครับติดใบเข้ามา TK9 โดนยิงจากหมูหวานนานมากครับตัวเองกำลังจะตายแต่พยายามจะหนีออกมาและทำได้สำเร็จครับบิลีฟกลายเป็นคนที่โดนต่อครับแต่
โอเวอร์ไฟ
TK9 ตายไปก่อนหน้านั้นครับและบิลีฟครับตายคาหลุมมังกรไปมิสเตอร์ซันครับพยายามจะ spam skill ครับและพยายามจะเก็บหมูหวาน
เสื้อไปดีแล้วมียีน่าเข้ามาทางด้านหลังครับ
อ้าวข้างหลังครับโอเวอร์ไฟกระโดดเข้ามาเตะเก็บ TK9 ครับมิสเตอร์ซันโดนหนักมากครับและโอเวอร์ไฟ flicker เข้าไปเก็บได้อีกหนึ่งตัวโอ้ครับเข้าไปแบบโดดเด่นครับและเจก็โดนงัดกลับมาตัวเองเลือดเหลือน้อยครับพลังแฝงไม่ได้ครับ KOG ครับ
ด้านหลังครับ
โอเวอร์ไฟครับกระโดดเข้ามาเปิดใส่ TK9 ก่อนนะครับและเป็นหมูหวานที่เก็บไปได้ครับแล้วหุบครับตัวดัสเยอร์ไปก่อนครับเจชักโอ้และเก็บเพิ่มเติมมาจับมิสเตอร์ซันมาได้อีกหนึ่งคนครับ double kill ไปแล้วครับและด้านหลังบีลีฟครับดูเหมือนว่าจะกลับบ้านลำบากครับโอไฟดักไว้แฮปปี้ครับหนีออกไปครับและได้มาแล้ว2ทางครับฝั่งทารอนแต่พยายามจะจบเกมในที TK9 เจอ ulti เทลอันนาสเข้าไป stun นานๆครับตามด้วยมิสเตอร์ซันที่ยืนไม่ไหวครับบิลีฟออกมาพยายามจะล้วงหมูหวานแต่หมูหวานยังถอยกลับไปและตั้งหลักครับยิงครับยิงครับยิงครับแล้วหุบมาโอ้หุบมาแบบนี้ครับขึ้นมาบอกเลยว่าหน้ายุบครับบอกเลยว่าตอนนี้ตายไปเพิ่มเติมเจก็อตโดนอีกหนึ่งคนครับไม่มีใครจะไหวกันบ้านครับมีเพียงแค่
หุบครับ
UC คนเดียวครับและกันไม่
ตามจีซีมาดึงโดนด้วยเชนแลนด้านหน้าด้านหลังเข้ามาประกบแบบนี้4 รุม 1เข้าไปท่าทางจะรอดยากโดนมาด้วยจะยังไม่เพียงพอครับกับเงินที่ห่างกันถึง4 พันตรงนี้เอาเข้ามาอัดกระแทกอัดเธอมาขึ้นไปโอ้ฝ่ายไล่ตามต่อมาแล้วเก็บน้องโยไปได้ก่อนครับตามจีซีมาตรงนี้อัดกระแทกไป1ที
อุ้ย
โอ้โห
จะพยายามจะวิ่งเข้าป้อมแต่คนที่ตายไปก่อนนะ
ยิงแบบฟรีๆเลยฮะ
แล้วมันจะเปิดจังหวะเข้าไปแล้วสตัน2มาจัวติวกลางวงล้อมมันไม่รอดครับไปเป็นก่อนครับใบเข้ามาได้สวยก็จริงครับสำหรับทางฝั่งของรีวายแต่สุดท้ายแล้ว damage มันไม่มีครับกระโดดเข้าไปกลางวงครับที่ยังไม่ถึง10 นาทีครับ
โอ้
ดูเบสโดนยิงยังไม่ทันได้เล่นเกมอะไรเลยครับแล้วจูออนเข้าไปกลางวงล้อมเหมือนกันแต่สุดท้ายแล้วก็เรียกว่าไม่ไหวจริงๆครับต้องยอมแต่โดยดีเลยฮะสำหรับทางฝั่งเวิร์กพอยต์ไฟนิ่ง ว่าหุบมาแล้วได้ตรงกลางเป็นทางด้านของเบสครับติดกลางล้อมมาแบบนี้ครับแล้วโดนไล่ลุมอยู่เหมือนกันโดนงัดไปหนึ่งทีเกาะหายไปก่อนแล้วสำหรับทางด้านของเทอร์มิเนชั่นแต่ว่าสุดท้ายยังรอดอยู่แล้วกลายเป็น
โอ้โห
first blood ครับของทางรีวายที่ได้ไปน้องโยยังไล่ยิงอยู่จะจับมาโดนมาแบบนี้สตาร์ทติดเข้ามา
แบบนี้จังหวะ
แล้วเบสเหลาหลืออยู่ตรงนั้นโดนงัดไปหนึ่งทีเปิด Determination เข้ามาแต่กลางวงล้อมไม่น่าจะไหวฟูซิเลตมาเลือดแทบไม่ค่อยจะลดเท่าไหร่จูออนแล้วโดนโดดเข้ามากลางวงล้อมแบบนี้โซไดเข้าไปติดอยู่ในป้อมมาแล้วกลายเป็นน้องโยที่ตายไปก่อนเข้าไปครับแล้วหมูหวานเข้ามาไล่กระแทกใส่ทางด้านของเบสโดดเข้ามาอีกหนึ่งตัวตรงนี้3
อุ้ย
รุม 1ไม่น่าจะไหวจริงๆครับหมูหวานฟิกเกอร์ตามไปไล่ต่อและรีวายยืนอยู่คนเดียวฉันยืนอยู่คนเดียวได้อย่างไร
เป็น jungle นะ แล้วดูไวพิกเกอร์
ใช่ครับเอานี่ไงฟิกเกอร์เข้าไปงัดมาก่อนน้องโยติดอยู่กลางวงล้อมไม่ไหวครับโดนเก็บไปจนได้ครับศพแรกครับไปแล้วครับจวนพยายามจะยื้อไว้เปิดไปครับแดนออนเดอะฟลอร์เข้ามาตรงนี้สุดท้ายก็ไม่รอดอยู่แต่คิวจากฝั่งแฮปปี้ครับโอ้โดนเจอหลอกเจอคนหลอกลวงครับแล้วงานมาได้น้องโยด้วยครับไปเลยครับตัวแรกครับเป็น
โอ้
double kill จากทางหมูหวานนะเดี๋ยวจากอยู่กลางของเรานี่เหมือนจะถอยออกมาได้อยู่เหมือนกันจับขังมาหนึ่งทีแล้วจูออนเป็นศพที่4ครับจีซี่เหลือคนเดียวเรียกว่าคนที่จะเปิดจังหวะ fight มายังเหลือคนสุดท้ายอะโอ้โหแล้วเข้าถึงหน้าบ้าน
โอ้โห
เข้ามาทางด้านหลังฟิกเกอร์ปาดเข้ามาตรงนี้อมออกไปก่อนครับ
โอ้ยพิกเกอร์
red buff ยังไม่ตายสุดท้ายเป็นทางฝั่งของแฮปปี้ได้ไปครับ
ดึงเซฟได้อยู่
แต่ว่าหมูหวานครับนี่ดึงฟรีจากแฮปปี้แต่รีวายยังถึกทนครับแล้วสับมาชุดหนึ่งกระโดดออกแต่ไม่ทันครับแล้วรีวายโดดช่องมาตรงนี้ครับไม่มีทางด้านของซิปแล้วด้วยครับโดนตายไปก่อนครับไอริสเปเดอร์ระวังมีก๊อก2เบสตายลงไปด้านหลังครับตรงนี้แล้วจีซี่ยังต่ออยู่ยังควงมาสำหรับฝั่งของหมูหวานแล้วกลายเป็นว่า
โอ้ยช็อกสวย
stun จากฮักครับทำให้ได้ kill ลงไปรีวายยืนอยู่คนเดียวครับแบบนี้อยู่คนเดียวอยู่ลำพังวาวจั่วเหลืองมาแต่เจจักจะตายครับเอาเรียบร้อยเลยครับโดนน้องโยยิงครับเรียบร้อยหล่นลงไปเลยครับแล้วฮักโดนปาดเข้ามาแอดเวนซิ่งมูนชุดใหญ่ชุดเต็มเข้ามาลงมาไม่ทันด้วยสำหรับโอเวอร์ไฟครับอยู่กลางวงล้อมาน้องโยหาพื้นที่กำลังจะยิงหรือเปล่ามาแล้วมุมนั้นโอ้โหช็อกมา3ตัวไปเลยครับต้องโอมออกมาก่อนแต่จากมันไม่ได้ใครหรือเปล่าครับเมื่อกี้สังเกตว่าเหมือนจะหลุดพลาดไปแล้วกลายเป็นทางด้านของแฮปปี้ที่ตายไปก่อนหมูหวานที่ติดอยู่กลางของเราก็ไม่รอดเช่นเดียวกันเบสเข้ามา
โอ้ย โอ้โห แต่
ผลักด้านหลังออกไปครับเจจากมาแล้วฟิกเกอร์ไล่ยิงจากทางด้านน้องโยครับหายไปโอเวอร์ไฟที่2
ไม่ไหวแล้ว
ยังเปิดมากไม่ได้เอาโดนดันเข้ามาเมื่อกี้แช่มาไม่โดนแต่ว่าการว่าเบสครับโดนรวบเข้ามาแล้วเรียบร้อยเลยครับเสีย first blood ไปดวงติดอยู่กลางวงล้อมมาแบบนั้นไม่น่าจะไหวเหมือนกันครับตายลงไปเช่นเดียวกันฮะ
ด้านนี้เพนมา
ซูมเข้ามาแล้วเพนเข้ามาใส่ทางด้านของเจจักรออกได้หรือเปล่าน้องโยครับโดนรวบมาจากทางฝั่งของคีร่าแล้วเรียบร้อยครับแต่ว่าตัวนี้แฮปปี้เอาโดนเปิดตัวเปิดใจออกมาแล้วแต่ว่ารวบมา2ยังฆ่าไม่ได้แล้วเกาะเด้งขึ้นมาด้วยสำหรับแฮปปี้เราไล่คืนมาตัวนี้ต้องกดทางด้านของมาอัลฟอไปก่อนดีวายไปล้วงข้างหลัง damage ไม่เพียงพอเพราะตัวเองเป็น support ครับทำให้ฆ่าแฮปปี้ไม่ได้กลายเป็นทางฝั่งของดีวายและตัวอย่างเบสตายลงไปครับจีซี่โดนไล่เข้ามาแบบ
โอ้ หรือว่าตัวของเบส
เอ้าน้องโยโดดไปก่อนครับตรงนี้แต่ว่าเจอเจจักเข้ามาครับต้องถอยออกไปก่อนแต่ด้านหลังจีซี่อ้าวโดนแฮปปี้เก็บไปก่อนแล้วครับแล้วมาดักหน้ารอจังหวะที่จะรวบขับเข้ามาแล้วได้โอ้โห
นี่ damage โอ้ โยนมาเลยจ้า
แล้วรีวายบอกขอเคลียร์แล้วไปเริ่มใหม่ครับใครสักคนที่ไม่ใจร้ายครับเนี่ยเคลียร์ได้สำเร็จก็จริงแต่ว่าเพื่อนข้างหลังตายไปก่อนแล้วครับยูออนนี่ก็ไม่รอดเหมือนกันแต่ว่าสูงสุดแล้วกระโดดกลับมาแต่หารู้ไหมว่าเขายืนรออยู่แล้วสวัสดีจ้ายังเอาตัวรอดออกไปได้อยู่ครับโอ้ฝ่ายไล่ออกไปแล้วจีซี่โดนรวบ